สวัสดีครับ ผมกับช่องอานนท์อีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้เสนอเมนูอ่อมกบครับ ไปตลาดก็บ่สิซื้อหยังก็เลยได้กบมาอ่อมครับ มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อ่อมกบ ครับ ก็ตอนนี้ก็ตำตะไคร้ หอมหัวแดง พริกร้อน ใบมะกรูด ไว้แล้วนะครับ สูตรนี้คือสูตรแบบผสมไปเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ผสม เอาผัก เอาเครื่องปรุงลงเรียบร้อยแล้วนะครับ คนให้เข้ากันครับ ชูรส น้ำปลาใส่เรียบร้อยแล้ว คนเข้ากันแล้วก็เอาไปค้างเตาแก๊สนะครับ ครับ และก็ได้ค้างที่เตาแก๊สไว้แล้วครับ ค้างไว้ประมาณสัก จนกว่ากบจะสุกครับ ค่อยเอามะละกอหรือบักหุ่งใส่ลงไปครับ นี่คือสูตรโบราณครับผม อ่อมกบใส่บักหุ่งครับ รอให้กบสุกก่อนครับ ค่อยเอามะละกอลง เพื่อบ่ให้มะละกอมันเปื่อยครับ ตอนนี้ก็กบใกล้สุกแล้วครับ หม้อเดือดแล้ว กลิ่นหอมก็ตามมาแล้วครับ หิวข้าวเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ ใส่ผักลงไปนะครับ มีผักกะแยง ต้นหอมครับ แล้วก็บักหุ่ง ใส่เข้าไป แล้วก็คนครับ ผักกะแยงใส่เพื่อหยังติ ใส่เพื่อมันหอม เมนูคิดยากครับ อาหารบ้านบ้านของเรา ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับผม